สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีกุมภ์นะครับ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปโพสต์เอาไว้ให้แล้วนะครับ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นเดือนที่สี่ของปีกันเลยนะครับ ในเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งเขาเรียกว่าช่วงสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ การโคจรยกย้ายราศีโดยภาพรวมกันก่อนนะครับ ซึ่งจะมีการโคจรย้ายราศีในเดือนเมษายนนี้ทั้งหมด ห้า ดวงครับ ค่อนข้างมากพอสมควรแต่ยังน้อยกว่าเดือนมีนาคมที่ผ่านมาหนึ่งดวง และมีดาวพุธนั้นโคจรย้ายราศีสองรอบเหมือนเดิมนะครับ หลายคนคงจะแปลกใจและก็ ไม่เข้าใจว่าทำไมดาวพุธโคจรย้ายราศีบ่อยจังเลยนะครับ แล้วรายเดือนด้วยที่ติดต่อกันนี้ จะอธิบายอย่างนี้ครับ ต้องขออภัยขอเวลาแป๊บหนึ่ง คือจะได้เข้าใจกันเพราะสำคัญกับคนทั้ง สิบสอง ราศีมากนะครับ ดาวพุธเนี่ย เพราะดาวพุธเนี่ยครอบคลุมถึงการสื่อสารทุกประเภท การพูด การคุย การเจรจาการสื่อสาร การติดต่อ การประชาสัมพันธ์ และการเข้าสังคม ดังนั้นเนี่ย เมื่อเขาพักสวดมนต์ในทางโหราศาสตร์หมายถึงการเดินปกติ การเดินหน้าอย่างรวดเร็ว การถอยหลัง การนิ่งอยู่กับที่เนี่ย บ่อยครั้ง จึงทำให้คนทั้ง สิบสอง ราศีเนี่ยมักจะ มีผลกระทบครับ เพราะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งการเอาตัวรอด และหมายถึงสติปัญญาด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาเดินผิดปกติเมื่อไหร่เนี่ย เราก็จะมีปัญหากันทันที หมายถึงการสื่อสารทั้งหมดจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น นำมาซึ่งความเสียหายในอนาคต จึงสำคัญไงครับ ผมจึงต้องขออภัยขอเวลาเล็กน้อยในการอธิบายตรงจุดนี้เนาะ แล้วทำให้ตัวเราเองนั้นน่ะอาจจะต้องเดือดร้อน ต้องทำสองรอบ ต้องกลับไปแก้ไขใหม่ เพราะดาวประจำตัวของคุณดาวราหูเนี่ยมักจะมักจะไม่ถูกกับดาวพุธนะครับ แต่มันตามจริงมันมันเป็นคู่ส่งเสริมกันได้นะ แต่ว่า มักจะไม่ค่อยถูกกัน เพราะตรงที่ว่าเมื่อดาวมันเจอกันทำมุมไม่ดีแก่กันเนี่ย มันเป็นคู่คดีความ อ่า ในเดือนนี้ก็เหมือนกันจะมา ปะกันนะครับที่ราศีพฤษภเดี๋ยวอธิบายอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งต้องระวังเนาะ ทีนี้ ดาวพุธเนี่ยหมายถึงการสื่อสารพอเวลา ในหนึ่งเดือนนะแกสามารถหมายถึงดาวพุธนะครับ สามารถเดินปกติแล้วอยู่ดีก็เดินอย่างรวดเร็ว แล้วก็มาหยุดนิ่งอยู่กับที่ แล้วก็ถอยหลังกลับมา เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ มันเลยทำให้แบบ แปลกๆ เพราะวงโคจรของเขาสั้น อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด number one อ่า ต่อไปดวงที่สองคือดาวศุกร์ ดวงที่สามคือโลก ดังนั้นเนี่ยอยู่ใกล้วงโคจรทั้งโลกและ ดาวอาทิตย์ด้วยนะครับ จึงทำให้วงโคจรสั้นทำให้มันแบบว่าวิ่งเร็วกว่าปกติ จึงทำให้เกิดการทดรอบ พอทดรอบมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นกลไกทาง วิทยาศาสตร์ แล้วก็รวมถึงคณิตศาสตร์ด้วยนะครับ มันเป็นลักษณะของการทดรอบกัน จึงทำให้มัน มีการเดินหน้าเดินหลังนี่แหละ แต่ปกติตามจริงมันไม่ได้มีการเดินหน้าเดินหลังจริงหรอกครับ มันก็เดินปกตินี่แหละ แต่ว่าพอ คือมุมมองอะครับ พอเวลาเราลองสังเกตดูเวลาลู่วิ่งอะคนที่อยู่ในสุดกับคนที่อยู่นอกสุดเนี่ย มันเหมือนกับ เฮ้ยเหมือน มันไม่ยุติธรรม เคยเคยสังเกตไหมผมเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ยุติธรรม แต่ตามจริงมันก็ระยะทางมันเท่ากันหมดนะครับ แต่วงโคจรข้างในเนี่ยดูมันเหมือนได้เปรียบนะ อะไรแบบนี้ แต่คุณลองดูเวลาเขาเขาจับภาพนะ มันจะเหมือนกับ เขาวิ่งอยู่กับที่อ่ะ ไอ้ไอ้คนอยู่วงในสุด แต่ไอ้คนวงนอกเนี่ยโอ้โหวิ่งซะจนแบบเหมือนเหนื่อยตายเลย แต่ทำไมมันอะไรแบบนี้คือนี่แหละมันเป็นลักษณะของการหลอกตา อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ มันเหมือนคล้ายๆกับการหลอกตาตา แต่ตามจริงมันเดินปกตินั่นแหละเนาะ อะไรประมาณนี้ อ่ะ พอแล้วแค่นี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมากเกินไป สี่นาทีแล้วเนาะ เราไปเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวเลยนะครับ หรือดาวประจำราศีเกิดเนี่ย คือดาวราหู ตอนนี้อยู่ในราศีพฤษภอย่างที่บอกไปได้ตำแหน่งนิจ หมายถึงการอ่อนกำลังในรอบ สิบสอง ราศีนะครับ หลายปีเลยทีเดียวจะมาอยู่ในตำแหน่งนี้ แต่อยู่ในตำแหน่งพันธุที่ ดีมากนะครับ หมายถึงรากฐานที่แข็งแรง หมายถึงบ้านเกิดครอบครัว ดังนั้นเนี่ยคุณจะมีหลักมีฐานมีครอบมีความมีอสังหาเกิดขึ้นได้ในหนึ่งปีครึ่ง หลังจากที่ดาวราหูย้ายมาที่ราศีพฤษภนี้นะครับ เนื่องจากว่าดาวราหูเนี่ยโคจรมาตั้งแต่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา อ่ะขอโทษนะครับ อ่า สิบ กันยายนนะครับ สิบ กันยายน อ่ะขอโทษนะครับ หลงลืมหลายดวงเกินไป อ่า สิบ นะครับ สิบ กันยายน ทีนี้นับไปปีครึ่งก็ประมาณครึ่งปีแล้วครับ ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งปีเนาะ ก็ ก็ยังมีโอกาสที่คุณเนี่ยจะสามารถได้อสังหา ใครที่ยังไม่มีกับบ้านรถที่ดินเนี่ยจะมีได้ง่ายนะครับ กว่าปกติเนาะ อืม หมายถึงว่าตอนนี้คุณกำลังดวงเฮงเรื่องบ้าน เรื่องที่อยู่อาศัย เรื่อง อ่า รถพาหนะต่างๆเนี่ย พยายาม ทำให้สุดแรง เก็บเงินให้มากๆ แล้วก็พยายาม เอ่อ ทำให้ดีที่สุด แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการในจุดนี้เนาะ อะไรแบบนี้นะครับ ความมั่นคง ความมีครอบครัว บางคนได้แต่งงานย้ายครอบครัวออกไป หรืออาจจะไม่แต่งก็ได้ แต่หมายถึงว่าการย้ายครอบครัวออกไป จากครอบครัวใหญ่ได้ด้วยนะครับ ทีนี้มันจะมีความมั่นคงเข้มแข็งแบบ มากๆ อะไรแบบนี้ครับ มี เกณฑ์ที่จะได้สิ่งดีๆ จากนี้ไปเนาะ อะไรแบบนี้นะครับ เหลือเวลาอีกหนึ่งปีเนาะ ก็พยายามรีบทำรีบสตาร์ทได้แล้วนะครับ จะได้ไม่เสียโอกาสตรงจุดนี้ เพราะการทำอะไรตามดวงดาวบอกเนี่ยจะได้ง่ายครับ มันเหมือนกับเขาเรียกว่าเหมือนเครื่องมือหรือมีตัวช่วยก็คือแรงดึงดูดนั่นเอง แรงดึงดูดตัวนี้หมายถึงการแรงดึงดูดของจักรวาล ที่ทำมุมแก่กัน อย่างโลกกับ ดาวราหูเนี่ยมันเป็นเงาของโลกถูกไหมครับ แต่แต่เงาของโลกน่ะเราไม่ต้องไปสนใจหรอกว่ามันมันดึงดูดกันยังไง แต่ว่ารู้แต่ว่า ดาวหลายๆดวงเนี่ยพอทำมุมกันมันก็จะมีผลดีผลเสียของมันนั่นแหละนะครับตามดวงชะตาของแต่ละเดือนนี่แหละนะครับมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเองนะประมาณนี้ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับการคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำของเราด้วยนะครับว่าทำถูกทางไปถูกทางหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยคือดาวประจำตัวเนี่ยหมิ่นเหม่กับการที่คิดผิด หลงผิดก็ได้ด้วยนะครับต้องระวังเนาะ เพราะดาวราหูคือดาวลุ่มหลงไงพอเวลาลุ่มหลงไปในทางผิดเนี่ยคนทุกคนจะคิดว่าฉันคิดถูกฉันไม่ได้คิดผิดอย่างเงี้ยครับแต่ตามจริงมันผิดก็ได้ไม่ใช่หมายถึงว่าผิดทุกคนนะแต่หมายถึงว่าบางคนคิดผิดแล้วมัน คือฉันยึดมั่นตรงเนี้ยฉันถูกฉันถูก แต่ผลสุดท้ายกว่าจะรู้ตัวเนี่ยมันสายไปแล้วนะครับต้องระวังตรงจุดนี้เนาะมันถอนตัวไม่ขึ้นอ่ะเขาเรียกว่าดาวแห่งความจมปลักนะถ้าจมปลักไปในทางดีมันก็ดีอ่ะแต่ถ้าจมปลักไปในทางเสียมันก็ไม่ดีเนาะมันก็หมายถึงว่าผิดพลาดทางชีวิตได้เลยนะต้องระวังเพราะว่าระยะ ทางเนี่ยทำลายมัน ยาวนานมากเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพุธนะครับนี่การโคจรย้ายราศีในเดือนนี้นะครับดวงแรกคือดาวพุธโคจรย้ายราศีในวันที่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เข้าสู่ราศีเมษนะครับ ไม่มีตำแหน่ง เสิร์ชหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็วอย่างที่พูดไปต้นคลิปหมายถึงว่าคิดเร็วมักจะ ทำผิดพลาดได้เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ย เป็นเป็นอะไรที่แบบพอคิดปุ๊บทำปั๊บ กลายเป็นว่าไม่ได้คิดได้ไตร่ตรองได้รอบคอบก็เลยกลายเป็นว่า ความผิดพลาดเกิดขึ้นง่ายอะไรแบบนี้ต้องระมัดระวังมีสติก่อนสตาร์ทไม่ได้แปลว่าสตาร์ทรถอย่างเดียวแต่แปลว่าสตาร์ททุกสิ่งทุกอย่างการ เริ่มต้นหรือการทำอะไรในชีวิตประจำวันก็ช่างนะครับให้พยายามมีสติเข้าไว้มีสติมาปัญญาเกิดตามพระพุทธศาสนาเราได้สั่งสอนเอาไว้นั่นเองนะครับทุกอย่างแก้ได้หมดต่อไปจะมีการโคจรย้ายราศีดวงที่ ครั้งที่สองเนาะไม่ใช่ดวงที่สองครั้งที่สอง คือดาวพุธเนี่ยโคจรย้ายราศีจาก เมษเข้าสู่พฤษภนะครับ ไปกุมกับดาวราหูดาวประจำตัวนี่แหละที่ผมว่าต้องระมัดระวังเพราะว่าพุธราหูคู่คดีความแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะมีคดีความกันทุกคนนะแต่มันมินเมและก็มากสุดคือเป็นคดีความในวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไปนะครับหนึ่งเดือน นะครับดาวพุธจะอยู่ต้องระมัดระวังคือหมายความว่า ดาวพุธคือดาวแห่งการสื่อสาร หมายถึงการพูดการเจรจาการสื่อสารการใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยต้องระมัดระวังพยายามแชร์อะไรเนี่ยคิดก่อน อะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเราเนี่ยอย่าพยายามอย่าไปยุ่งนะครับและการคอมเมนต์ต่างๆเนี่ย พยายามอย่าแสดงทัศนคติที่รุนแรงและอย่าใช้คำหยาบคายเพราะไม่งั้นน่ะมันหมิ่นเหม่กับการเป็นคดีความอย่าลืมนะครับ คุณอยู่หลัง อ่าเขาเรียกว่าใช้คอมเมนต์บังหน้าแต่อยู่ข้างหลังเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาจะตรวจจับหาคุณไม่เจอนะ เออแล้วมีพรบคอมพิวเตอร์มาด้วยนะครับต้องระวังตรงจุดนี้หลายคนไม่รู้ตกม้าตายตรงที่ว่า มันมีกฎพรบของคอมพิวเตอร์ ด่าเขา เสียหายหายเนี่ยเขาฟ้องกลับได้ถ้าเขาเสีย ภาพพจน์เสียอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันมีการคุ้มครองทางกฎหมายอยู่นะอย่าลืมนะครับต้องศึกษากฎหมายให้ดีเพราะว่าตัวคุณเนี่ยเป็นดาวแห่งธาตุลมแปลว่า รุนแรงอ่ะคือคือใจใหญ่ใจกล้าใจนักเลงทำไปโดยขาดสติทำโดยที่ไม่คิด ระมัดระวังครับไม่ได้ว่าทุกคนนะแต่หมายความว่า คนที่มีนิสัยใจร้อนเนี่ยอันนี้ต้องระวังมากที่สุดแต่คนที่มีดวงชะตาที่รอบคอบอยู่แล้วอันนี้ก็โอเคก็คงไม่เกิดง่ายอะไรแบบนี้นะครับ เพราะมันหมิ่นเหม่มากๆเลยดาวประจำตัวเป็นดาวราหูเนี่ยนะครับจึงต้องเตือนเป็นพิเศษเนาะอันนี้เตือนไม่ได้แปลว่าเออแบบ อยากจะแขวะอยากจะอะไรนะครับแต่อันนี้คือผมมีหน้าที่เตือนเนาะมีหน้าที่ที่แบบว่าต้องต้องเข้าใจตรงจุดนี้เพราะพื้นดวงชะตาของคุณเนี่ย ค่อนข้างเปราะบางมากเพราะมันเป็นราศีธาตุลมหมายถึงเสถียรมากเลยนะเป็นราศีที่แบบว่า กลางธาตุไงคือเหมือนลมพายุอะครับ เอาแน่นอนไม่ได้ลมเพลมพัดนี่แหละผมถึงจะบอกว่าบางทีนะเอาอารมณ์ขึ้นตั้งอารมณ์ เอาอารมณ์ขึ้นนำชีวิตชีวิตพังได้เลยนะบอกเลยเพราะว่าคนที่ใช้อารมณ์มักไม่ใช้สติครับก็เป็นอย่างนี้โกรธง่ายโมโหง่ายแล้วก็เวียนวีนแล้วก็โวยวายทำลายของง่ายแบบนี้ครับมันคือยับยั้งสติไม่ได้เลยอะไรแบบนี้เนาะผมนึกบอกไงว่ามันขัดกันกับดาวพุธต้องระวังแล้วฤกษ์เนี่ยในของถ้าคุณมีราศีเกิดหรือลัคนากำเนิดเนี่ยอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยมีฤกษ์เสียอยู่สองฤกษ์เลยนะครับมันคือฤกษ์แห่งการผูกอาฆาตพยาบาทด้วยแต่มีฤกษ์ดีแค่ฤกษ์เดียวถ้าเกาะฤกษ์ดีก็ดีไปถ้าเกาะฤกษ์เสียเนี่ยต้องระมัดระวังเลยทีเดียวนะครับอาจจะต้องตรวจสอบอย่างรอบคอบที่สุดเพราะว่า แต่ถ้าแต่ตามจริงเรารู้ตัวทุกคนอยู่แล้วแหละว่าเราเนี่ยเป็นคนอาฆาตมาตร้ายใครหรือเปล่านะครับพยายามวางปล่อยวางอย่าอย่ายึดติดกับตัวนั้นเพราะไม่งั้นเนี่ย มันจะจบไม่สวยนะโบราณอาจารย์เขาบอกมาแบบนี้ซึ่งก็ไม่ค่อยมีคนพูดหรอกครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดเล็กๆน้อยๆที่หลายคนเนี่ยมองข้ามเพราะว่าคน คืออินเดียเนี่ย โหราศาสตร์อินเดียมันเหมือนกับเรานี่แหละนะครับโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเหมือนกันเขาใช้ยี่สิบเจ็ดฤกษ์ของดาวจันทร์เนี่ยซึ่งมีอยู่ในสิบสองราศีนี่แหละนะครับเป็นตัวกำหนดแต่หลายคนเนี่ย โหราศาสตร์ไทยไม่เอานะครับไม่เอาฤกษ์แต่ผมเนี่ยเรียนมาละเอียดเนี่ยมีฤกษ์ด้วยนะครับเพราะผมไปศึกษาในทางอินเดียเพิ่มเติมด้วยเนาะทีนี้ ดาวศุกร์นะครับมีการโคจรย้ายราศีได้ตำแหน่งประเนี่ย ก็ระมัดระวังนะครับเรื่องของการเงินและความรักหมายถึงว่าการเงินอาจจะเข้ามาเยอะนะแต่มีการค่าใช้จ่ายออกไปซื้อมาขายอ่าเขาเรียกว่า ซื้อ ของมาแล้วก็มักจะต้องเสียเงินออกไป บ่อยครั้งก็เลยทำให้เราอาจจะ ก่อหนี้ก่อสินได้ในอนาคตได้นะครับต้องระมัดระวังพยายามจัดสรรเรื่องของการเงินนะครับทุกอย่างก็จะดีอยู่แค่หนึ่งเดือนนะครับไม่ต้องตกใจดาวอาทิตย์จะมีการโคจรย้ายราศีดวงที่สามขึ้นตำแหน่งอุดและมหาอุดใน ราศีเมษหมายถึงช่วงสงกรานต์นั่นเองนะครับ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็อยู่ในตำแหน่งคุณจะโดดเด่นท่ามกลางสังคมดีมากๆเลย มีเครดิตการเงินคือได้เครดิต การงานคือได้ ชื่อเสียงได้ความโดดเด่นความเด่นดังเนาะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับสูงสุดในรอบปีเลยนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยและดาวดาวดวงสุดท้ายคือดาวอังคารจะมีการโคจรย้ายราศีในวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จากราศี พฤษภที่กุมกับดาวประจำตัวเนี่ยออกมายังราศีเมถุนแล้วนะครับ ก็ จะต้องมีการเข้าสังคมนะครับมีการปฏิสัมพันธ์มีการสื่อสารนะครับต้องขยันมากขึ้นนะเพราะว่ามันออกจากตำแหน่งราชาโชคมาแล้วในราศีพฤษภทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมแล้วนะครับดาวอังคารหมายถึงการขยันขันแข็ง บุกลุยแต่พอมันอยู่ในราศีปลายธาตุลมเนี่ยมันอ่อนกำลังหมายความว่าเราต้องเหนื่อยพูดเหนื่อย ติดต่อเหนื่อยการสื่อสารทุกอย่างมันถึงจะได้โชคได้ลาภดังนั้นเนี่ยพยายามออกสังคมแล้วติดต่อคนให้มากแล้วก็จะมีโชคลาภเข้ามาหาเข้ามาสู่นั่นเองแต่ก็ต้องระมัดระวังของการเข้าสังคมด้วยว่า อย่าใช้คำรุนแรงอย่าพยายามมีเรื่องมีปัญหาอะไรแบบนี้นะครับพยายามเอาตัวรอดดีๆก็แล้วกัน โดยภาพรวมเนี่ย นะครับในเดือนเมษายนเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่โดย ภาพรวมเนี่ยไม่ได้เสียสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยย้ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาเดือนที่แล้วเนาะหกสี่เนี่ยเข้าสู่ทับราศีเกิดคุณ ก็ทำให้ทุกอย่างคลี่คลายเยอะพอสมควรห้าเดือนครึ่งจากนี้ไปเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเดินออกจากดาวเสาร์ออกจากการขัดแย้งในภพวินาศเออทุกอย่างจะดีขึ้นแล้วนะครับยังไงก็ยินดีด้วยเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ